เรียนที่ได้จากวันนี้นะคะ ความจริงชนะทุกสิ่งค่ะ คือเมื่อใกล้จะถึงทางตันนะคะในการแก้ปัญหาการประสานการดำเนินงานเนาะ สรุปแล้วค่ะ การรักษาซึ่งหน้าตานะคะ ไม่ได้ช่วยให้สามารถแก้ปัญหาได้ค่ะ แต่ว่าการที่เรา take action นะคะลงมือแล้วก็ สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาเนาะถึงปัญหาการดำเนินงานก็ดีนะคะ ก็ทำให้ ทุกอย่างนะคะมัน สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ แต่กว่าจะถึงคำว่าสำเร็จลุล่วงนี่ก็ มีช่วงแวบหนึ่งค่ะ ระหว่างที่รอคำตอบจากพื้นที่เนี่ยเราก็มี ความรู้สึก เศร้าแล้วก็กังวลแล้วก็ คิดว่าทำไมตัวเองจะต้องมาอยู่ในสถานการณ์กดดันแบบนี้ใช่ไหมแต่แค่ช่วงแวบเดียวเราก็สลัดความคิดออกไป เราคิดว่า ถ้าตราบใดก็ตามที่ยังไม่สิ้นสุด 16:30 น.นะคะ ในกำหนดเวลาทำงานก็ เมื่อนั้นก็ยังมีโอกาสค่ะที่เราจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะคะ ก็สรุปแล้วนะคะ จากที่เคว้งทิ้งความหวังจากพื้นที่แรกที่เราสอบถามไปสรุปแล้วเขาก็ได้ดำเนินการนะคะ ส่งข้อมูลกับทางจังหวัด ให้ไปแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเจอพี่เขาก็จะขอบคุณนะคะ แล้วก็จะสอบถามว่าสรุปแล้วพี่เขาได้ดำเนินการตอบจังหวัดไปว่าอย่างไรบ้างนะคะ แต่เราก็สามารถนะคะ แก้ปัญหาจนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ก็นอกจากการสื่อสารแล้วเราก็มีการ แคปหน้าจอนะคะทำเป็นแนบหลักฐานให้เขาดูว่าเราประสานงานแล้วจริงๆแล้วมันมีปัญหาแบบนี้นี่ก็เป็นบทเรียนที่เราได้รับในวันนี้ค่ะ